สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ teacher ยาว
สวัสดีค่ะ teacher อาน
วันนี้พบกับเราสองคนนะคะในกิจกรรมอะไรคะ teacher ยาว
I can do ค่ะ หรือว่าเราทำเองได้ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กิจกรรมการช่วยเหลือตนเองด้าน การแปรงฟันได้เองค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เราไปฟังเพลงการแปรงฟันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ตื่นมาตอนเช้าแล้วเราต้องแปรงฟัน ทำเป็นประจำทุกวันนะคนดี ก่อนจะเข้านอนต้องแปรงฟันอีกที เท่านี้ฟันเราก็แข็งแรงทุกๆวัน ถ้ากินขนมแล้วเราไม่แปรงฟัน อ้าวต้องระวังจะปวดฟันนะคนดี แบคทีเรียมันร้ายกาจออกอย่างนี้ ต้องคอยดูแลไม่ให้มันมาวุ่นวาย มาแปรงฟัน พวกเรามาแปรงฟัน อ้าว one two one two three go แปรงไปทางซ้าย เอ้า แปรงไปทางขวา อ้าปากกว้างๆขยับแปรงไปมา แปรงไปทางซ้าย เอ้า แปรงไปทางขวา แปรงข้างนอกข้างในให้ฟันขาวสะดุดตา อ้าว ได้เวลามาจัดการเจ้าแบคทีเรียแล้วค่ะ รีบไปหยิบแปรงสีฟันยาสีฟันกันมาแล้ว เก่งมากๆเลย
เราฟังเพลงจบแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ teacher ยาว teacher ยาวจะพาเด็กๆไปดูอะไรนะคะ
เด็กๆ คะ เราไปดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
งฟันอย่างไรให้ถูกวิธี การแปรงฟันอย่างถูกวิธีนั้นจะช่วยให้เด็กๆมีสุขภาพฟันที่ดี การแปรงฟันที่ถูกต้องควรใช้เวลาอย่างน้อย 2 นาที ขณะแปรงควรสะบัดข้อมือสั้นๆเป็นจังหวะ ไม่ควรแปรงอย่างเร่งรีบหรือรุนแรง ฟันบนให้สะบัดแปรงลงล่าง ฟันล่างให้สะบัดแปรงขึ้นบน จากนั้นก็แปรงด้านในทั้งฟันบนฟันล่าง ในส่วนของฟันที่ใช้บดอาหาร ควรแปรงให้สะอาดเป็นพิเศษ และอย่าลืมแปรงลิ้นด้วย ที่สำคัญคือ ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางาม แปรงฟันให้ถูกวิธี ดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันให้ถูกวิธี ดูสิต้องแปรงขึ้นลง ดูแลปากและฟันของตัวเองด้วยกันแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะคะ คือ
เช้าและก่อนนอนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อสุขภาพปากและฟันที่แข็งแรงสะอาดอยู่เสมอนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เชื่อยาว
ค่ะ
ฟันจะได้ไม่ ผุ
ผุค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ teacher อา เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้ teacher ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher อัน
ค่ะ
เราสองคนนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย
ย